สวัสดีครับ ก็กลับมากับการ์ดกันดั้มนะครับ วันนี้อีกไม่กี่วันเราจะได้เล่น GD ศูนย์หนึ่ง กันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เป็นยุคของ เอส ที ก่อนที่จะไป GD ศูนย์หนึ่ง วันนี้ผมจะพามาดูว่ามีการ์ดใบไหนจาก เอส ที ที่มันเรียกว่าเป็นการ์ดสามัญแล้วกัน สามารถเอาไปใส่ใน deck อื่นๆ ถ้าเราอยากจะจัด deck ได้นะครับ คิดว่ามันจะต้องไปต่อกว่าเราได้อีกนานเลย มาดูกันที่ทีละกล่องเลยครับ กล่องแรก เอส ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ สมก็เป็นที่กล่องที่ผมอวยนะ มีการ์ดสามัญถึง สี่ ใบ ใบแรกครับเป็นเลเวลสอง cost สอง เป็น blocker ครับ เป็น blocker cost ต่ำที่พลังสูงมากครับผม ถึงมันจะตีไปที่ shield ไม่ได้ แต่ว่ามันพลังสูง มันเป็น มันเป็น cost ต่ำที่ประโยชน์เยอะมากครับ ผมว่ามันจะอยู่ไปอีกนานเลยด้วยซ้ำครับใบนี้ ก็ลองหามาเก็บไว้ครับสำหรับใครที่ยังไม่มี ใบต่อมาครับ ตัวอามูเล่ อามูโลมาอามูเล่อะไรนะอามูโลเลครับผม เป็นคนขับที่เอฟเฟกไม่ได้บังคับว่าจะต้องขึ้นขับหุ่นอะไรครับ ขอแค่เราขึ้นขับก็จะสามารถจับอีกฝ่ายนอนได้เลย มันเป็นใบที่ใช้ control board ดีมาก รวมถึงจริงๆจังหวะท้ายเกมใกล้ตายใบนี้ช่วยชีวิตได้ดีมากเลยครับ ในการคุม wave ฝ่ายตรงข้ามนะ ต่อมาครับ เป็น base ที่เรียกว่าเก่งที่สุดณตอนนี้สำหรับความคิดส่วนตัวของผมนะ แล้วก็ต่อให้ GD ศูนย์หนึ่ง ออกมา มันก็ยังเป็น base ที่เก่งที่สุดอยู่ครับ ก็คือ White Blade นั่นเอง สามารถจ่าย สอง เพื่อเสกโทเค็นขึ้นมาได้ครับ เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง turn และก็ไอตัว White Blade เนี่ย มันจะช่วยแก้ปัญหาของการ์ดเกมกันดั้มได้เลย เรียกว่าแก้ปัญหาระดับระดับ structure การ์ดได้เลย เพราะว่าตอนเนี้ยเราใช้ resource กันได้ไม่ค่อยคุ้มครับในช่วงท้ายเกม เพราะข้อสูงอาจจะยังไม่ค่อยมี การที่มี White Blade มันทำให้เราสามารถจ่ายสองเสกโทเค็นขึ้นมาเล่นได้ครับ ต่อมาครับใบนี้เอ่อหลายๆคนอาจจะไม่ได้ใช้หรือแบบเว็บนอกอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ใส่กัน แต่ผมรู้สึกว่าเป็นใบที่ดีมากๆ ด้วยความที่มัน cost น้อยสามขึ้นมือมาก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมเพื่อคุมบอร์ด และก็มันใช้ในจังหวะ burst ก็ได้นั่นเองเป็นใบช่วยชีวิตในจังหวะ miracle ได้ ผมเคยชนะเพราะใบนี้มาแล้วครับ miracle shot ก็เลยอวยมันนิดนึงครับผม ก็เป็น command ที่ดีเหมือนกันครับ เห็นปะ เอส ที ศูนย์หนึ่ง อวย มีทั้ง unit pilot base command มีการ์ดสี่ประเภทในกล่องเดียว ต่อมา เอส ที ศูนย์สอง ครับ จริงๆ เอส ที อันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเก่งแบบชัดเจนเท่าไหร่ แต่เรียกได้ว่าใบที่มันน่าจะดีที่สุดใน เอส ที ที่อาจจะเป็นสามัญได้คือใบนี้ครับ เป็น base ที่ใช้เสกโทเค็นได้เหมือนกัน โทเค็นทอร์กิสพลังสี่เลือดสอง เสกได้ครั้งเดียว ถ้าเกิดมีใบนี้อยู่ในหลุม ก็สามารถเสกโทเค็นหนึ่งหนึ่งเป็นการเพิ่ม wave ได้เหมือนกัน ก็ดีที่สุดของ ใบที่จะเป็นสามัญได้ในกล่องนี้แหละ อีกสองใบ จะเห็นว่ามันเป็น แอล อาร์ ของกล่อง จริงๆ แอล อาร์ สองใบเนี้ยไม่ได้จำเป็นต้องขับคู่กับนักขับเสมอไปครับ เราสามารถลงมันเดี่ยวๆเพื่อใช้เฉพาะความสามารถบนตัวมันก็เก่งแล้ว ตัววิงเนี่ยเน้นเลย มันตีมีความสามารถ bench ต้องห้า ตีกระจายไปต้องห้า base อะไรก็แตกครับตอนเนี้ย เพราะว่า โอเค กลับมาก่อนมีคลิปหาย เอ่อมันถึงไหนแล้วนะ ถึงวิง อ่ะ แถมมันตีตัวตั้งได้ด้วย เราสามารถเลือกตีตัวที่พลังเบาๆนะ กว่าเขาจะเคลียร์วิงเราได้ก็ต้องเหนื่อยอยู่ ต่อมาครับเป็นทอกีดครับ ก็ลองลงมาแล้วกัน มันสามารถเป็น wave ณจังหวะท้ายเกมได้ เราสามารถใช้ resource ที่ไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ครับ ถ้าเกิดเราเป็น deck ที่เน้นตัวใหญ่แล้ว resource เราอาจจะเหลือครับผม ต่อมากล่องสามครับ น่าเศร้าปะมันมีแค่ใบเดียว เพราะว่า ซาคุมันเป็นใบที่เก่งมากครับ เป็นเลเวลสอง cost หนึ่งตีออกสาม เป็นใบที่สามารถทำให้เราทำลาย shield เป็นตัวเปิดบอร์ดที่สวยงามได้เลย ใบนี้เป็นสามัญของสีเขียวเลย ไม่ว่าไม่ว่าจะเล่นสีเขียว deck อะไร ผมว่ายังต้องมีใบนี้ไปอีกนานแล้วสำหรับการติด deck ไว้ แล้วอ้าวพี่ครับซาคุออกจะเก่ง มันหายไปไหนหมด คือ deck ซาคุซีออนลัสเนี่ยมันเก่งมากๆนะ แต่ว่า ไอ้การ์ดที่มันเก่งของมันอ่ะ มันเป็นการ combo กันภายใน deck นะครับ มันก็เลย ไม่สามารถหยิบไปร่วมกับเขียวอื่น หรือเป็นสามัญสำหรับเขียวอื่นได้ อันนี้เป็น คำอธิบายในส่วนนี้ละกันนะครับ ต่อมาถึง ST ศูนย์ สี่ แหละ ใบสามัญ unit ก็ยกให้ ใบนี้เลยครับ เป็น L ไซครับ ก็ตัวมันเองเป็นทั้ง blocker แล้วถ้าเกิดมีนักขับขึ้นขับอ่ะ สามารถยกตัวอีกฝ่ายที่เลือดสี่หรือต่ำกว่าได้ด้วยหนึ่งตัว ซึ่งมันใช้งานได้หลากหลายมาก เราสามารถลงมันไปไว้ก่อน แล้วก็เล่นมันไปก่อน แล้วก็ได้จนกว่าเราจะพอใจและเราค่อยหานักขับที่มีเลเวลสี่ขึ้นขับมัน เอฟเฟกต์นะจังหวะแพรแพรเลตอะจังหวะขึ้นขับมันถึงจะเกิดผล ก็เป็นใบที่ดีครับ ใน GD มาก็ deck ไหนที่ติดสีขาวอะ เอ่อเว้นแต่จะเล่นโรงเรียนล้วนอะนะ ก็จะมีใบนี้ติดไว้ ไอ้พวก Academy ล้วนนี่ก็จัด อืมน่าน่าสนใจเหมือนกัน ต่อมาครับ Pilot ครับ Pilot สามัญขาว ความเก่งเทียบเคียงกันกับอมูโลเลยก็ต้องยกให้คิระครับ ซึ่งผมยกให้มันเป็น Pilot ที่สามัญแล้วเก่งที่สุดในเกมการ์ดเกมตอนนี้แหละ ผมว่ามันเก่งกว่าอมูโลอีกนะ ด้วยความสามารถที่ตีไปลดสองเนี่ยมันเป็นการ control board แล้วก็ทำให้ unit เราตายยากขึ้นเยอะเลยครับผมอ่ะให้ท่านเทพคิระ ต่อมาครับเป็น base ครับ อืม หลายคนอาจจะไม่คุ้นกับ base ใบนี้เพราะว่า ณตอนนี้สีแดงมันยังเล่นได้ไม่ค่อยเยอะนะ เอส ที แต่อย่าลืมว่าคลิปนี้เราวงเล็บคลิปนี้ว่าสามัญน่าใช้ประจำ เอส ที ตอน จี ดี ออกมา มันเป็น base สีแดงใบเดียวที่ที่ดูพอจะใช้งานได้ที่สุดแล้วครับสำหรับเอฟเฟกของหนึ่ง turn หนึ่งครั้งที่จะบวก เอ พี หนึ่งมั้ง อืม ขนาดเอฟเฟกผมยังไม่แม่นเลย เพราะว่าตอนนี้มันหาหา deck ที่จะเล่นมันยากจริงๆ น่าจะประมาณนั้นมั้งครับ เดี๋ยวถ้าผิดเดี๋ยวผมพิมพ์แก้ไขในคอมเมนต์ให้นะ ต่อมาครับ Command Command ใบนี้ อ่ะ เก่งมากครับ ก็เลเวลสี่ cost สอง เราสามารถเสกโทเค็นได้ โทเค็นทุกตัวที่มันเสกจะเป็น blocker นะ เสกจะเสกโทเค็นเป็นโทเค็นพลัง สี่ สอง หรือ สอง สี่ ก็ได้ หรือจังหวะ burst ขึ้นมาจะเสกโทเค็น สาม สาม หมายความว่าใบเนี้ยจริงๆมันก็แค่เป็นการ์ดใบหนึ่งที่เหมือนกับ unit ที่เป็น blocker นั่นแหละครับ cost สี่พลังสอง แต่เราสามารถเลือกเสกโทเค็นได้ตามสถานการณ์ และมันยังเป็นใบกันตายที่ถ้าเกิดมัน burst ขึ้นมาเราสามารถลด hit ได้ hit หนึ่งเลย แจ๋วไปเลยใช่ไหมครับ อุ๊ย ด้วยความบังเอิญ กล่อง เอส ที ศูนย์ สี่ มีใบที่น่าสนใจถึง สี่ ใบ นี่ไม่ได้อวยเลยนะ แต่ก็จริงๆแหละ หมดแล้วครับสำหรับตัวสามัญน่าใช้ จะเห็นว่า ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สี่ มันเรียกได้ว่ามันเป็น deck ที่พร้อมจะไปเป็นอะไรให้ให้สำหรับทุกๆสายแล้วกัน ใบสามัญมันเยอะซะเหลือเกินนะฮะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ศูนย์สอง กับ ศูนย์สาม มันไม่เก่งนะครับ มันเก่งในตัวมันนะ มันก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่าสามัญน่าใช้น้อยกว่าอันอื่นนั่นเอง ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะ อนาคตถ้าเกิดมีหลังจาก จี ดี เข้ามาก็คงได้รีวิวตัว จี ดี กันอีกทีหนึ่งก่อนที่จะไปสู่บล็อกถัดๆไปนะครับว่ามีอะไรที่น่าใช้งานบ้างนะครับ โอเคสำหรับถ้าเกิดใบไหนน่าใช้หรือมีใบไหนอยากจะแนะนำอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ หรือบาง